ไอโยให้ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะบอกเรื่องอย่างหนึ่งนะครับ Entity 303 จะมาตี 3 ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ตี 3 ของประเทศไทยครับ มันเป็นตี 3 ของอังกฤษ ตี 3 ของอังกฤษครับ ประเทศไทยก็น่าจะเป็น 7 โมงครับ 7 โมง 8 โมงนี่แหละ ผมจำไม่ได้ครับ ประมาณ 7 โมงนะครับ แล้วคราวนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนอาจจะคิดว่าวิชจะโจมตีเราแบบครั้งเดียวจะตายนะครับ ไม่ใช่ วิช นี่ครับ มันมีแบบวิช นี่ครับวิช แล้วก็ผมจะลองปรับเป็นเกมโหมด 2 ดูนะครับ มันจะโจมตีเราภายในครั้งเดียวตายหรือเปล่า เดี๋ยวครับ ผมต้องอยู่ห่างๆไอ้พวกนี้ไว้ครับ ผมต้องเตรียมดาบไว้ด้วยครับ ผมบอกตรงๆครับ ชุดเกราะมันทำอะไรน้ำยาวิชไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นชุดเกราะไม่จำเป็นครับ ผมจะใส่ไว้เฉยๆครับ แต่คราวนี้มาดูนะครับ ว่าวิชจะโจมตีเราครั้งเดียวตายหรือเปล่า หลายคนก็อาจจะคิดว่าโจมตีครั้งเดียวตาย แต่มันไม่ใช่ครับนะ มาลองดูเลยนะครับ นี่ครับ ลองดูเลยนะครับ นี่ครับ ลองดูเลยครับ ดูนะครับ มันจะตายหรือเปล่า ไม่ตายครับ ถ้ามันขึ้นมาหัวใจถึงมันก็จะลดไปถึงครึ่งหัวใจเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันไม่ตายครับ นี่ครับ เห็นไหม ไม่ตายครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ ที่แนวซ้ำอย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย